สวัสดีครับเพื่อนๆของ เบนนี่นะครับ ช่องคนตื่นหำอุ้ย <laughs> คนตื่นกรรมนะครับ ก็วันนี้นะครับได้มา นั่งอยู่ตรง ระหว่าง ช่องระหว่าง รั้วบ้านของเพื่อนบ้านกับ ศาลาสวดมนต์นะครับ เห็นว่าบรรยากาศดีนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ แดดออก ก็อากาศอุ่นดีมากก็เลยมานั่ง ดูหนังสือนะครับ ดูหนังสือก็ตอนนี้กำลังเรียน diploma ของโรงเรียนอยู่นะครับ ก็ วันนี้นะครับเรียนวิชาประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับ ก็เลยขณะนั่งเรียนไปก็เปิด YouTube ไปด้วยแล้วก็ไปเห็นข่าวนะครับ จริงๆเห็นมาหลายวันแล้วล่ะ แต่ว่า ก็นึกว่าเอ๊ะจะพูดดีหรือไม่พูดดี แต่ว่าก็ ตัดสินใจว่าโอเค เดี๋ยวจะมาแชร์ความรู้นะครับ คือเห็นข่าวที่เรือสำราญที่เมืองไทยอ่ะ นะครับ ที่ว่าทิ้งขยะลงแม่น้ำอ่ะ นะครับ พอดูแล้วมันก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนไทยเนี่ย ตอนคิดจะทำผิดเนี่ย ทำไมฉลาดมากเลย หาวิธีทำผิดนะครับ คิดวิธีทำผิดฉลาดมาก แต่พอถูกจับได้นะครับ การแก้ปัญหาการตอบปัญหาทำไมโง่ นะครับ แบบ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เพราะว่า จากการดูคลิปนะครับที่เขาโพสต์อ่ะเขาบอกว่า เรือลำนี้นะครับ ทิ้งขยะลงแม่น้ำเนี่ยทุกวัน นะครับ อันนี้ดูจากที่คลิปจากช่องนะ จากข่าวจากช่องเนี่ย ไอ้เจ้าของเพจ Facebook อ่ะ เขาบอกว่าทิ้งทุกวันนะ จนกระทั่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ได้ นะครับ ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างบางอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดที่มันทิ้งขยะนะครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกับร้านของเขาไง เขาก็เลยเห็น เขาบอกว่าทิ้งทุกวัน เขาว่า แล้วพอมันเกิดเรื่องเกิดราวเป็นข่าวใหญ่โตกันขึ้นมาเนี่ย นะครับ ผู้จัดการของบริษัทหรือว่าคนของบริษัทเนี่ย ก็เวลาออก มาแก้ข่าวเขาเรียกว่าออกมาชี้แจงอ่ะ มันชี้แจงยังไง มันชี้แจงไปคนละอย่างกับข่าวกับไอ้กล้องวิดีโอที่เขาถ่ายไว้ได้ นะครับ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาของเขาก็คือไปไล่พนักงานออก นะครับ ผู้จัดการบอกว่าเป็นพนักงานใหม่ที่ยังไม่ได้รับการอบรมเรื่องการทิ้งขยะ มันเป็นไปได้เหรอ การที่คุณ จะรับคนเข้ามาบริษัทเนี่ย ตกลงแล้วบอกว่า ถ้าคนเข้าไปสมัคร เอาโอเคฉันรับคุณไปทำงานได้เลยอย่างนี้เหรอ ไม่ชี้แจงไม่บอกเหรอ เรืออยู่ตรงไหนชั้นที่เท่าไหร่ที่เก็บขยะอยู่ตรงไหนที่ทิ้งขยะอยู่ตรงไหนถังขยะอยู่ตรงไหน นะครับตู้เก็บนู่นนี่นั่นอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่อธิบายไม่พูดให้เขาฟังเหรอ การทิ้งขยะทิ้งยังไง ใช่ไหมการใช้ห้องน้ำใช้ยังไงเนี่ยตกลงเขาไม่แล้วไม่ได้เทรนไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวกันเลยเหรอ รุ่นพี่หรือว่าผู้จัดการ อะไรผู้จัดการบนเรือเนี่ย ไม่ได้บอกกล่าวเลยใช่ไหม ไอ้ที่คนของบริษัทออกมาชี้แจงอย่างนั้นน่ะ คืออันนี้มันมีคำถามในใจไง ถึงได้บอกว่าเวลาแก้ปัญหาเนี่ยทำไมแก้ปัญหาได้แบบ โง่อะนะจริงๆแล้วก็ไม่อยากว่านะแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ใช่ไหมครับ เพราะว่าบอกว่า เราก็รักเจ้าพระยาเราก็รักแม่น้ำเจ้าพระยาเราทำมาหากินกับแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าพนักงานเขาทำอย่างนั้นมันไม่ใช่พนักงานประจำของเราเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ นะครับไม่ใช่พนักงานประจำ เขาอาจจะทำไปเพราะว่า เขาไม่รู้เราไม่ได้อบรมว่าอย่างเงี้ย มันฟังไม่ขึ้นไงคือมันยิ่งพูดอ่ะมันยิ่งพูดมันยิ่งเห็น เป็นการแก้ตัวเป็นการแถไปเรื่อยๆไง เนี่ยพอเราดูอย่างเงี้ยเราก็หงุดหงิดไง แต่ว่าก็เข้าใจเขาได้นะเพราะว่าทำไมเขาถึงไม่เกรงกลัวเพราะว่าอย่างเขาบอกว่าโทษปรับเนี่ย ก็ปรับนิดเดียว ถึงจะเป็นโทษจำคุกก็แค่6 เดือนอย่างเงี้ยไม่เกิน6 เดือน คำว่าไม่เกิน6 เดือน3 วันก็ได้แล้วนะ จำคุกไม่เกิน6 เดือนเนี่ย สามารถ3 วันมันเกิน6 เดือนแล้วเปล่ามันก็ไม่เกินใช่ไหมล่ะหรือว่าจำคุกอาทิตย์นึงอย่างเงี้ย คนมันก็เลยไม่กลัวไง นะครับที่อเมริกาเนี่ยนะกฎหมายเรื่องการทิ้งขยะเนี่ย คือแต่ละรัฐเนี่ย โทษปรับเนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็กฎเกณฑ์ในการทิ้งขยะก็จะไม่เหมือนกันแต่ก็จะพูดให้ฟังจะได้เปรียบเทียบว่าทำไมคนที่เนี่ยเขาถึงกลัวการกระทำความผิดกลัวการทำผิดกฎหมาย นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยจิตสำนึกของเขาเนี่ยมีนะครับอันดับที่2เนี่ย เมื่อคุณทิ้งไปหรือว่าคุณทำผิดกฎหมายนะคุณต้องรับผิดชอบเพราะว่ากฎหมายเนี่ยเขาประกาศมาให้ใช้กับคนทุกๆคนนะครับไม่ยกเว้นใครคุณก็ไม่ยกเว้นอย่างเงี้ย นะครับ อย่าง แต่ละรัฐปรับไม่เหมือนกันนะแต่ว่าพื้นเบสิกพื้นฐานเนี่ยจะใกล้ๆเคียงกันมากเพราะว่าการเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่ากฎในการรักษาสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้ามันเสียหายแล้วมันเสียหายเป็นวงกว้างอย่างเงี้ยเวลาโทษปรับ เขาจะคิดตามความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วเขาถึงจะมาคิดเป็นค่าปรับนะ อย่าง ถ้าสมมติว่าคุณอยู่บนเรือคุณประกอบกิจการอยู่บนเรือเนี่ย เขาบอกว่าห้ามทิ้งขยะลงแม่น้ำเนี่ยครับห้ามทิ้งเศษอาหารทิ้งขยะลงแม่น้ำหรือว่า garbage เนี่ยครับ นะครับแม้แต่กระทั่งเปลือกกล้วยก็ทิ้งลงไปไม่ได้ นะครับถึงมันจะเป็นอาหารสัตว์อาหารปลาแต่ว่าที่เนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ว่ามันเป็นขยะ นะครับ มันทิ้งลงไปในแม่น้ำไม่ได้เปลือกกล้วยก็ทิ้งไม่ได้นะครับอาหารแซนด์วิชที่เรากินไปแล้วเนี่ยเหลือครึ่งนึงเนี่ยนะครับแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์อะไรเนี่ยเหลือครึ่งนึงเนี่ยบอกว่าโอ้ทิ้งลงไปทิ้งในแม่น้ำลงไปเห็นปลาทิ้งมันไปให้ปลามันกินเนี่ยไม่ได้นะครับที่นี่เขาห้ามเลยนะครับแล้วก็โทษการปรับนะครับ ถ้าเป็นผิดครั้งแรกนะครับผิดครั้งแรกเนี่ยคือก็ปรับประมาณ200-300 เหรียญนะครับถ้าบ้านเราก็เกือบหมื่นใช่ไหมล่ะเพราะว่า100 เหรียญก็ 3,000 กว่าใช่ไหมล่ะ3 3 9ก็เกือบหมื่นกว่าบาทนี่ผิดครั้งแรก นะครับแล้วถ้าผิดครั้งต่อไปเนี่ยโทษเพราะว่าเวลาทำผิดปุ๊บเนี่ยเขาจะมี record ไว้ไง เขาจะมี <laughs> record นะเขาจดไว้หมดเลยรายละเอียดถ้าสมมติว่าคุณทำผิดบนเรือลำนี้และยิ่งคุณเป็นพนักงานของเรือลำนี้ นะครับประวัติการจดทะเบียนอะไรของเรือของคุณโอ้โหเขาจะบันทึกไว้ละเอียดยิบเลย นะครับเขาถึงกลัวไง บริษัทเรือเขาถึงกลัวเจ้าของคนเรือเขาถึงกลัวกันมากนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำผิดครั้งต่อไปนะครับโทษจะทวีคูณขึ้นนะครับ มันหนักขนาดไหนอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะกฎหมายที่เขาเขียนไว้อ่ะนะ ปรับถึง 25,000 เหรียญนะครับ 25,000 เหรียญนี่ไม่ใช่ว่าสูงสุดนะ สูงสุด 50,000 เหรียญนะ ครับที่อเมริกาเนี่ยนะครับยิ่งถ้าสมมติว่าถ้าไปทิ้งหน้าน้ำยิ่งถ้าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรแบบบ้านเราสมมติว่ากองทัพเรืออย่างเงี้ยนะครับยังไปทิ้งหน้ากองทัพเรือของเขาอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหหนักมากนะครับโทษหนักมากเขาเลยกลัวนะครับเขากลัวเพราะว่า แล้วที่สำคัญน่ะเวลาเขาปรับปุ๊บเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์ มาต่อรองมาพูดอะไรกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับถ้าเขาให้ ticket คุณไปแล้วเนี่ยคุณไปขึ้นศาลอย่างเดียวนะครับคุณไปแก้ตัวกับศาลไปอะไรกับศาลไปพูดในศาลอย่างเดียวนะครับพูดไม่ดีนะครับพูดไม่ดีไปต่อรองจะไป ใช้เขาเรียกอะไรนะ จะไปใช้ ผู้หลักผู้ใหญ่มากดดันอะไรเงี้ยไม่ได้นั่นยิ่งโดนหนักเข้าไปอีกนะครับ ที่นี่คนเขาถึงกลัวไง นะครับปรับอ่ะค่าปรับอ่ะสมมติว่าถ้า 250,000 เหรียญไอ้ไม่ 25,000 เหรียญน่ะเกือบล้านนะ ใช่ไหมล่ะ800,000 กว่าน่ะ ก็คิดดูสิ800,000 กว่าน่ะคุณจะจ่ายไหวเหรอใช่ไหมครับแต่ที่เมืองไทยอ่ะคนมันไม่กลัวเนี่ยเพราะว่า ก็อย่างว่าเนาะเมืองเราบ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่มันอลุ่มอล่วย คนรณรงค์ก็รณรงค์ไปนะครับ คนที่เขาถ่ายเนี่ยนะครับเขาทนไม่ได้ เพราะว่าเขาก็บอกอยู่ว่าเขาพยายามรักษาสิ่งแวดล้อมพยายามใช้ถุงกระดาษนะครับ พยายามใช้หลอดกระดาษอย่างเงี้ย คือเพื่อจะรักษาโลกนะครับ รักษาแม่น้ำลำธารไม่ยอมทิ้งอะไรลงไป แต่พวกประกอบการนี่มันมาทำอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยทนไม่ได้ไง นะครับ อันนี้ก็เลย เราจะอ่านหนังสือไปเราก็ ฟังข่าวไปแล้วเราก็หงุดหงิดไง ก็เลยมาแชร์ความรู้ให้ฟังว่า มาแชร์เขาเรียกว่าแชร์ความรู้เนาะแชร์ความรู้ให้ฟังว่าทำไมคนที่เนี่ยเวลากฎหมายกฎระเบียบที่เขียนเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาถึงไม่ค่อยกล้าทำกันนะครับ เขาถึงไม่ค่อยกล้าทำผิด นะครับ อย่างไอ้อะไรนะไอ้ผู้จัดการของเรือน่ะมาบอกว่าพนักงานคิดน้อยไปหน่อย คิดว่ามันเป็นอาหารทิ้งไปมันคงจะเป็นอาหารของเต่าของปลาได้อย่างเงี้ย ก็ถามว่าอันนั้นมันเป็นขยะไหมล่ะใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นขยะเนี่ยคำว่าขยะเนี่ยครับ นะครับ คุณจะไปตีเป็นอาหารไม่ได้นะ ถ้าเป็นอาหารมึงต้องเอาไปกินเองนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นอาหารน่ะใช่ไหมครับ มันเป็นขยะทิ้งขยะลงไปไม่ได้ก็คือมันเป็นขยะแล้วมันต้องทิ้งลงไปไม่ได้ ไม่ว่ามันจะไปเป็นอาหารของอะไรก็แล้ว แต่มันทิ้งไม่ได้ไง ใช่ไหมครับ ยิ่งแก้ตัวทัวร์ยิ่งลง นะครับ เอออะไรวันนี้ก็เลยมา มันหงุดหงิดนะครับ อยู่อเมริกาแล้วเห็นอย่างนั้นนะครับ มันก็หงุดหงิดนะเราก็หงุดหงิด แล้วเราก็เกิดความเปรียบเทียบว่า เออ อ๋อที่นี่น่ะ กฎหมายมันปรับแรงมากนะครับ 25,000 เหรียญถึง 50,000 เหรียญอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะทิ้งทะเลน่ะ คุณทิ้งลงไปได้นะ แต่ว่านู่นคุณต้องขี่เรือออกไปนู่นนะครับ เกิน3ไมล์ขึ้นไปนะครับ แล้วระยะไมล์ที่ทิ้งเนี่ยครับ โทษปรับก็ไม่เหมือนกันนะ สูงสุดก็คือต้อง 25 ไมล์อ่ะ25 ไมล์ทะเลน่ะ ออกไป 25 ไมล์ทะเลคุณถึงจะไปทิ้งได้นะครับ ถ้าอยู่ภายใน 25 ไมล์ทะเลเนี่ย ถ้าคุณทิ้งขยะมันก็เขาก็จะมีเขาเรียกนะประเภทของขยะที่จะทิ้งกันนะครับ3ไมล์3ไมล์ตรงนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ถ้า3ไมล์ไปถึง10ไมล์โอเค ขยะบางอย่างทิ้งได้ทิ้งไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ เอออันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แต่คุณจะลงทุนเหรอจะทิ้งขยะอันเดียวต้องขี่เรือออกไปตั้ง25ไมล์ทะเลเนี่ยไปสิ เออใช่ไหมครับ เห็นแล้วมันหงุดหงิดมัน ทำไมเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราประณามเมืองไทยเรานะ หมายถึงว่านิสัยของคนที่มันทำอย่างนั้นน่ะ มันเป็นคนไทยน่ะ แล้วทำไมมันจะต้องทำอย่างนั้น นะครับ ก็ทัวร์ก็อย่ามาลงเราต่อนะครับ เพราะว่าเราลุงหงุดหงิด วันนี้เราอยากแค่มาแชร์เฉยๆว่ากฎหมายที่นี่กับกฎหมายที่นั่นน่ะ มันต่างกันนะครับ มันต่างกันคนมันก็เลยมีโอกาสที่จะทำผิดมากกว่านะครับ คนร่ำคนรวยน่ะเขาไม่กลัวนะครับ ปรับแค่4-5,000นั่นน่ะนะครับ ปรับเป็นหมื่นเขาก็ยังให้ปรับเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากูขนขยะไปทิ้งเนี่ยกูเสียมากกว่าหมื่นอีกอะไรเงี้ย เอองั้นกูทิ้งมันตรงนี้แหละกูเสียค่าปรับไปอย่างงี้ไงครับ เนาะโอเคนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแชร์ต่อว่าจะแชร์อะไรนะครับเบนนี่นะครับ คนตื่นหามเอ้ยคนตื่นกรรมนะครับ จะหงุดหงิดเรื่องอะไรจะมาแชร์เรื่องอะไร ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ